อ่าสวัสดีนะฮะ ตามที่แจ้งใน เอ็น เอ็ม ซี Project นะ เรื่องการสอบของภาคการศึกษานี้นะ ที่แจ้งไว้ว่าผลงานพร้อมพร้อมสอบภายใน สองพฤศจิกายนนี้นะครับ หมายถึงเสร็จทันภายใน สองพฤศจิกายนนี้ ให้แจ้ง แจ้งโดยที่ปรึกษาเห็นชอบนะฮะ แจ้งที่โพสต์นี้เลยนะฮะภายในวันที่ ยี่สิบแปด หมายถึงวันที่ ยี่สิบแปด อาจจะไม่เสร็จนึกออกไหมแต่เสร็จทันพร้อมสอบภายในวันที่สองโอเค เพราะว่าเราจะสอบกันปลายภาคนี้นะฮะ สิ้นสุดที่วันที่ สามสิบ ซึ่งเป็นวันศุกร์พอดีนะครับ แล้ว หนึ่ง สอง เนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์ห้องมันปิด เพราะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าใครพร้อมจะสอบจะได้จองห้องล่วงหน้าผ่านฝ่ายตารางสอนอย่างน้อย สองถึงสาม วันนะสามวันถ้าจำไม่ผิด มันเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นคุณก็จะมีเวลาสอบช่วง สองถึงเก้า พฤศจิกายนเนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่นะ เพราะว่าอะไรฮะ <coughs> กำหนดถ้ารู้ว่าเสร็จแน่ๆเนี่ยทัน ทันเลยนะ มันจะมีกำหนดแก้ไอ หมายถึงว่าติดไอไว้ก่อน เพื่อจะไปส่งผลงานให้ทันภายใน สิบแปด ธันวาคมนะ คือไม่มีการสอบแล้วนะ คนติดไอนี่หมายถึงไปแก้ผลงานให้เป็นไปตามกรรมการบอก ไม่ต้องมาสอบใหม่แล้ว คือผ่านนั่นแหละแต่แก้นะครับงั้นสรุปอย่างนี้ ถ้าพร้อมสอบแน่ๆ รู้ว่าเสร็จทันน่ะ โดยไม่ต้องแก้ไอนะ เสร็จเลยเนี่ยภายในก่อนส่งเกรด เก้า พฤศจิกายนเนี่ยลงชื่อได้เลย นี่คือ step ที่หนึ่ง step ที่สอง ถ้ารู้ว่าเสร็จทันภายในกำหนดแก้ไอ หมายถึงติดไอไว้ก่อน ช่วง เก้า พฤศจิกายนที่ส่งเกรดเนี่ยจะได้ส่งเกรด ไอ แล้วเดี๋ยวมาสอบอีกครั้ง เพื่อแก้ ไอ นึกออกไหมฮะ ไอพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่สอบไม่ผ่านนะ เป็นสอบไม่ผ่าน แล้วก็ต้องมาสอบใหม่ก็จะแก้ ไอ หรือจะมาสอบ พูดง่ายว่ายังไม่มีการไม่เคยสอบก็ได้นะครับ แต่รู้ว่าเสร็จ รู้ว่าเสร็จ ทันแก้ไอ สิบแปด ธันวา ซึ่งจะสอบเมื่อไหร่ยังไม่รู้นะ เพราะมันยังไม่มีจำนวนนิสิตว่าพร้อมจะติดไอกี่คน อันนี้ประเด็นที่สอง เรียกว่าเสร็จทันแก้ไอ ซึ่งไอเสร็จทันแก้ไอเนี่ยจะเป็นปัญหาเพราะอะไรฮะ เปิดเรียนใน ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเทอมหน้า ถ้าเสร็จทันในส่วนใหญ่ไปฝึกงานนะฮะ แล้วต้องลงทะเบียนช่วง สิบแปด ถึง ยี่สิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องส่งแก้ไอก่อนเนี่ย สิบแปด ธันวาคม แล้วบางทียังลงไม่ได้ สิบแปด กว่าผลจะออกจากคณะไปถึง เออ กองบริการงานทะเบียน ยี่สิบ อาจจะโดนค่าปรับ นะครับ อาจจะโดนค่าปรับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาดีๆเลยก็ควรจะเสร็จนะครับ ก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเป็นยังไง เพราะยังไม่มีนิสิตแจ้งมาว่ามีใครเสร็จหรือไม่เสร็จหรือพร้อมสอบกี่คนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคำอธิบายว่าทำไม ถ้าผลงานพร้อมสอบในเทอมนี้รีบมาลงชื่อซะ สอบทันนะภายใน เก้า พฤศจิกายนที่จะส่งเกรด ถ้าไม่ทันก็ติด I ได้ ตามปฏิทินการศึกษาคือถึง สิบแปด แต่ความจริงต้องแก้ I ก่อนนั้นนะฮะ เพราะต้องแก้ผลงาน แก้ผลงานเสร็จส่งถึงสาขาถึงจะได้เกรด I ไป ถึงจะส่งเกรด I เพราะนั้นก็ต้องล่วงหน้านั้น สอง อาทิตย์ก็ประมาณวันที่หนึ่งธันวา ไม่เกินวันที่ห้าธันวาเนี่ยจะต้องส่งผลงานเรียบร้อยแล้ว หรือว่าสอบเต็มที่เลยอย่างอื่นเลยสอบ แล้วต้องแก้ผลงานให้เสร็จภายในวันที่ สิบ ธันวาประมาณนี้ เพื่อจะได้รู้ว่าโอเค ส่งเกรด I ได้ทัน ก็ไปฝึกงานนะครับ ตามนี้นะครับ